ราชาลูกหนังทั่วโลกร่วมมือกับเพจเลิฟหงแดงขอเสนอ อัปเดตข่าวหงแดงประจำวันอังคารที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก่อนอื่นขอขอบคุณเว็บไซต์กีฬารับข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ สามารถแอดเพื่อนได้ที่ใต้คลิปครับ หนึ่ง อัปเดตสัญญาซาลาห์ ในระหว่างที่ลิเวอร์พูลยังไม่สามารถปิดดีลขยายสัญญากับโมฮาเหม็ด ซาลาห์ได้ แฟนหงแดงต้องทำใจไว้เลยว่าข่าวทำนองนี้จะมีมาเรื่อยๆ ทำนองไหน ทำนองแบบที่เหยี่ยวข่าวประจำสำนักข่าวฟิจิเคสจากสเปน อย่างเอเรมโคเนอร์ทวิตข้อความว่า เรอัลมาดริดกำลังมีแผนที่ยื่นข้อเสนอให้กับลิเวอร์พูลโดยงบประมาณมหาศาล บวกนักเตะที่เคยสร้างปรากฏการณ์ในพรีเมียร์ลีกอย่างเอเดนอาซาให้ลิเวอร์พูลด้วย ในเนื้อข่าวไม่ระบุจำนวนงบประมาณ แต่ประเมินกันว่าไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อย ล้านปอนด์แน่ ประเด็นนี้คือถ้าข้อเสนอนี้เกิดขึ้นเมื่อ สี่ ปีก่อน มันจะน่าสนใจไม่น้อย แต่ปัจจุบันฟอร์มการเล่นของอาซา drop ลงไปแบบที่ไม่มีใครคาดคิด ฤดูกาลที่แล้วทั้งฤดูกาลเขาลงเล่นไปทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด เกม แต่ทำประตูได้เพียงแค่ สี่ ลูก แถมการแอสซิสต์ที่เคยเป็นจุดเด่นของเขา ยังทำได้แค่เพียงหนึ่งครั้งเท่านั้นด้วย ในขณะที่โมฮัมเหม็ด ซาลาห์มีประตูเฉลี่ยในพรีเมียร์ลีกอยู่ที่ ยี่สิบ ลูกในทุกฤดูกาล ยังไม่รวมประตูในแชมเปี้ยนลีกนะครับ ดังนั้นประเด็นจึงไม่อยู่ที่อาซา แต่เป็นค่าฉีกสัญญามากกว่า มองในมุมธุรกิจแล้วการขายนักเตะที่ซื้อเข้ามาแค่ สี่สิบ ล้านปอนด์ออกไปในราคา หนึ่งร้อย ล้านปอนด์แล้ว จะอย่างไรก็ดูสมเหตุสมผล แต่สิ่งที่ไม่ควรลืมก็คือ นโยบายของฝ่ายบริหารนั่นเอง ตลอดยุคของ เอฟ เอส จี นี้พวกเขาพยายามสื่อสารกับแฟนบอลมาตลอดว่าลิเวอร์พูลยุคนี้แม้จะไม่มีงบประมาณซื้อนักเตะระดับ หนึ่งร้อย ล้านปอนด์แบบแมนซิตี้หรือเชลซี แต่หงแดงจะสร้างนักเตะเหล่านั้นขึ้นมาเอง มาวันนี้ซาลาห์กลายเป็นนักเตะ หนึ่งร้อย ล้านปอนด์ตามราคาประเมินแล้ว หากปล่อยเขาออกไปทั้งๆที่นักเตะเองก็มีใจอยากอยู่กับทีม เพราะหวังเงินกำไร การกระทำแบบนี้สิ่งที่จะตามมาก็คือแฟนบอลจะรู้สึกถูกหักหลัง และแคมเปญ เอฟ เอส จี Out จะเกิดขึ้นอีกครั้ง เหมือนที่เคยเกิดขึ้นในช่วงซุปเปอร์ลีกแน่ แล้วเมื่อไหร่ซาลาห์จะต่อสัญญาสักที ความเคลื่อนไหวล่าสุดของซาลาห์ก็คือการเข้าไปพูดคุยกับเอเย่นต์ของเขาอีกครั้ง หลังจากเกมกับวัตฟอร์ดจบลง ส่วนความเคลื่อนไหวของฝ่ายบริหารเข้าใจว่าฝ่ายบริหารยังตกลงค่าเหนื่อยกับซาลาห์ไม่ได้ครับ แต่ความตั้งใจของฝ่ายบริหารก็อยากให้ซาลาห์อยู่กับทีมต่อไปนะครับ แต่โมฮัมเหม็ดเวลานี้ไม่เหมือนกับโมฮัมเหม็ดเมื่อฤดูกาลก่อนเลย คือยิ่งเล่นยิ่งเก่ง ยิ่งทำประตูได้ก็ยิ่งพร้อมยกระดับไปอีกขั้น ก่อนหน้านี้เพียสออกมาระบุว่าซาลาห์ต้องการค่าเหนื่อย สามแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ ปัจจุบันหลังจากมีข่าวว่าซาลาห์ได้พูดคุยกับเอเย่นต์ของเขา ก็มีข่าวออกมาว่าโมฮัมเหม็ดต้องการค่าเหนื่อยระดับ ห้าแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ แต่สื่อที่เชื่อถือได้อย่างเดอะเทเลกราฟระบุว่าซาลาห์ต้องการค่าเหนื่อย สี่แสน ปอนด์ต่อสัปดาห์แล้ว เหตุผลที่เทเลกราฟเชื่อถือได้เป็นเพราะว่าต้องเสียเงินอ่าน ต่อมามีคนตั้งกระทู้ในต่างประเทศให้พิจารณาว่า เฮ้ยทุกคน เรามาลองพิจารณาสมการกันเล่นๆดีไหม หลายคนอาจจะมองว่าอันที่จริงซาลาห์คู่ควรมากกว่า สี่แสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ด้วยซ้ำ แต่ความจริงแล้วค่าเหนื่อยระดับ สี่แสน ปอนด์ต่อสัปดาห์นี้ ถ้าลิเวอร์พูลจะจ่ายจริง มันจะดีกว่าไหม ถ้าหงแดงใช้เงินก้อนนั้นจ่ายให้กับคลียัน เอ็มบัปเป้ โดยที่พวกเขาไม่ต้องจ่ายค่าฉีกสัญญาให้เอ็มบัปเป้ แต่เซ็นฟรีเข้ามา แล้วจากนั้นก็ขายซาลาห์พร้อมเงิน หนึ่งร้อย ล้านปอนด์ ลิเวอร์พูลจะได้นักเตะที่เด็กกว่ามาเข้าสู่ทีม มีอายุใช้งานมากกว่า ในขณะที่ซาลาห์เมื่อถึงช่วงเวลาโรยรากับเรอัลมาดริด เวลานั้นลิเวอร์พูลก็ค่อยขายเอ็มบัปเป้ให้เรอัลมาดริดอีกที คิดแล้วปวดหัวใจจริงๆครับ สอง ตำนานผีเปรยถึงเกมแดงเดือด แกรี่เนวิลตำนานแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผู้เป็นพันดิตประจำสกายสปอร์ตได้ออกมาพูดถึงเกมแดงเดือดที่กำลังจะเกิดขึ้นนี้ว่า ผมรู้นะว่าอะไรกำลังมาเยือนเราที่โรงละครแห่งความฝัน พวกเรากำลังจะเผชิญหน้ากับหนึ่งในทีมที่ดีที่สุดของโลกอย่างลิเวอร์พูล แล้วหลังจากนั้นก็สเปอร์แมนซิตี้ บททดสอบกำลังถาโถมเข้ามา แต่เวลาที่ผมมองดูนักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในปัจจุบัน ผมรู้สึกว่าพวกเขาไม่ได้ทุ่มเทให้กับการแข่งขัน เหมือนกับที่นักเตะลิเวอร์พูลอย่างฟีร์มิโน่และมาเน่ทำเลย พวกเขาสองคนนั้นกลายเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมได้จากการทำงานหนัก จากความทุ่มเท คุณจะไม่มีทางไปเหนือกว่าพวกเขา หากคุณไม่ทุ่มเทให้กับเกมแบบที่เซเดลและโรเบโตทำ ตำนานแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพูดด้วยเสียงเศร้าๆ สาม เจ เค อัปเดตการบาดเจ็บ ข่าวสุดท้ายประจำวันนี้ครับ เป็นอัปเดตอาการบาดเจ็บเล็กๆน้อยๆ เจอร์เก้น คล็อปป์ยืนยันว่าเคอร์ติส โจนส์ได้หายจากการบาดเจ็บอย่างสมบูรณ์แล้ว แต่จะไม่มีบทบาทในเกมกับแอตเลติโกมาดริด ทว่าเคอร์ติสจะถูกเตรียมพร้อมให้เผชิญหน้ากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในพรีเมียร์ลีกเกมที่ เก้า แทน แอดพยายามตามเช็คข่าวอาการบาดเจ็บของอัลคันตาร่าแล้ว ดูเหมือนว่าเท่าที่ข้อมูลระบุเวลานี้ เตียโก้จะยังเรียกความฟิตเต็มร้อยไม่ได้ครับ แต่เจอร์เก้น คล็อปป์ไม่ได้ออกมาอัปเดตด้วยตัวเอง บางที เจ เค อาจจะอยากเก็บอัลคันตาร่าเป็นไพ่ลับเอาไว้ใช้ในเกมกับแมนยูไนเต็ดทีเดียวแบบที่เกิดขึ้นในฤดูกาลที่แล้วก็ได้ ย้อนกลับไปเมื่อฤดูกาลก่อนลิเวอร์พูลมีภารกิจชิ้นหนึ่งที่ต้องทำให้สำเร็จก็คือการหานักเตะมาทดแทนสามประสานที่กำลังโรยรา นั่นคือเหตุผลที่พวกเขาเซ็นดิโอโก้ โชต้าเข้ามาสู่ทีม ในตลาดซื้อขายครั้งล่าสุด พวกเขามีข่าวว่าได้พยายามเซ็นกองหน้าคนใหม่เข้ามาสู่สโมสรอย่างแพทสันดากา ทว่าปัญหาโควต้านักเตะต่างชาติ แผนการซื้อขายบลาบลาบลา ก็ทำให้การเซ็นดาก้าล้มลงไม่เป็นท่า ฝ่ายซื้อขายและฝ่ายบริหารทีมสตาฟพิจารณากันข้ามวันข้ามคืนว่า แผนการต่อไปที่จะนำกองหน้าคนใหม่เข้ามาสู่สโมสรควรเป็นอย่างไร นักเตะคนไหนในตลาดที่มีคุณสมบัติเพียงพอจะทดแทนสามประสานอย่างมาเน่และซาลาห์ได้บ้าง ฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง เริ่มต้นขึ้นลิเวอร์พูลลงสนามไปราวๆ สิบ เกมจากทุกรายการ ทีมซื้อขายของลิเวอร์พูลก็ค้นพบว่านักเตะที่จะมาแทนซาลาห์ได้ก็คือตัวซาลาห์เอง เจอร์เก้น คล็อปป์เคยสร้างดาวยิงระดับโลกไปแล้วหนึ่งคนเมื่อสมัยอยู่ดอร์ทมุนด์นั่นก็คือโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ตอนนี้ที่ลิเวอร์พูลดาวยิงระดับเวิลด์คลาสคนใหม่ก็ถือกำเนิดขึ้น ผมรู้นะว่าโรนัลโดก็ยังคงทำสกอร์อย่างบ้าคลั่งเลโอเนลเมสซี่ก็จะโชว์ฟอร์มที่ยอดเยี่ยมออกมาเลวันดอฟสกี้ก็จะเฉิดฉายบนเวทีโลกนั่นเอ็มบัปเป้และสไตรเกอร์คนอื่นๆก็จะสร้างชื่อให้กับประตูของพวกเขา ผมรู้ว่าเรื่องทั้งหมดนั้นจะต้องเกิดขึ้นแต่ถ้าวัดกันในวินาทีนี้โมฮัมเหม็ด ซาลาห์คือสไตรเกอร์หมายเลขหนึ่งของโลกอย่างไม่ต้องสงสัย เจ เค กล่าวถึงโมฮัมเหม็ดเอาไว้แบบนั้น แต่ เจ เค กับโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้เอาไว้ไม่ได้มีการพูดคุยกันว่าเป็นไปได้ไหมสาเหตุที่เจเก้นชมซาลาห์ว่าเป็นดาวยิงอันดับหนึ่งของโลกแท้จริงแล้วคือความพยายามในการกดดันสโมสรอ้อมๆเพื่อให้ฝ่ายบริหารยอมมอบสัญญาฉบับใหม่ให้แก่ซาลาห์ แม้ค่าเหนื่อยที่พวกเขาจะต้องจ่ายต่อสัปดาห์นั้นคือการทำลายเพดานค่าเหนื่อยของสโมสรก็ตามที เบนฟอสเตอร์นายประตูของวัตฟอร์ดยอมรับแทบมองไม่เห็นจังหวะโมฮัมเหม็ดซาลาห์ปีกของลิเวอร์พูลโชว์สเต็ปลากบอลหนีบรรดาแนวรับก่อนยิงประตูสุดงามเมื่อวันเสาร์ บังโมกำลังฟอร์มฮอตต่อเนื่องและล่าสุดก็แหวกกองหลังของแตนอารวาส สามถึงสี่ รายก่อนจบสกอร์สุดเด็ดขาดในนัดถล่ม ห้าต่อศูนย์ ที่วิคเรตโรดฟอสเตอร์กล่าวว่าเท้าเขาไวโคตรๆพวกนักเตะกลัวที่แหย่ขาเข้าไปหรือพยายามเข้าสกัดเพราะมันอาจเป็นจุดโทษคุณไล่ตามเขาได้กระตุกเขาได้แต่พอเข้าในกรอบเขตโทษมันก็จบเป็นฝันร้ายชัดๆผมแทบมองไม่เห็นเลยนะผมจำได้ว่ามีนักเตะ สามถึงสี่ รายล้อมตัวเขาเขาเลี่ยงผ่าน สอง สาม สี่ คนแล้วก็ใช้ร่างกายของคู่แข่ง หนึ่ง หรือ สอง คนบังทิศทางบอลของผมจากนั้นก็ซัดเข้ามุมไปมันเยี่ยมจริงๆเอาจริงๆผมเห็นว่าอย่างเต็มที่เลยนะมีหลายหนที่เขาได้บอลแล้วในฐานะผู้รักษาประตูคุณย่อมเป็นกังวลเขาทำได้ทุกอย่างตัดเข้าในไปด้านนอกมุดเข้ามาการเคลื่อนที่ของเขาสุดยอดมาก ในฐานะโกคุณคิดนะว่าพระเจ้าช่วยอย่าให้เขาได้ยิง ยกตัวอย่างโรนัลโดหากเขาอยู่ในระยะยิงเขาสามารถยิงบอลขึ้นหรือลงไปซ้ายไปขวาได้หมดเลย การได้เห็นอะไรแบบนี้จะจะเห็นเต็มเต็มตาในเกมกับลิเวอร์พูลด้วยตัวเองผมก็คงต้องเห็นด้วยกับการประเมินของคล็อปว่าเขาคือหนึ่งในสุดยอดนักเตะของโลกเวลานี้นะ ผมรู้ว่ากองหน้าของเราไม่สามารถหยุดยั้งได้มันมีความสุขที่ได้ดู ควีวินเคลเลเฮอร์ยินดีที่ได้โอกาสดูกองหน้าลิเวอร์พูลลงแสดงคุณภาพอันโดดเด่นของพวกเขามากกว่าจะต้องเป็นฝ่ายพยายามหยุดยั้งพวกเขาในเกมพรีเมียร์ลีกที่บุกเอาชนะวัตฟอร์ด ห้าต่อศูนย์ เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา ผมซ้อมกับพวกเขาทุกวันและผมรู้ว่าบางครั้งมันไม่มีทางหยุดยั้งได้คุณทำอะไรไม่ได้เลยจริงๆเขากล่าวกับ Liverpool เอฟ ซี ดอท คอม การได้ดูพวกเขาเล่นอย่างไหลลื่นในวันนี้มันเป็นความสุขที่ได้ดูพวกเขาทุกคนกำลังเข้าฟอร์ม พวกเขาทุกคนประสานงานกันได้เป็นอย่างดี บ๊อบบี้เข้าไปอยู่ในตำแหน่งที่ดีในการยิงจังหวะสุดท้าย ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องที่ง่าย พวกเขาอยู่ในฟอร์มที่ยอดเยี่ยมในช่วงเวลานี้ พวกเขาเกือบจะไม่มีทางหยุดได้ ผมคิดว่ามันเป็นหนึ่งในฟอร์มการเล่นที่ลงตัวของทีม ซึ่งทุกอย่างที่เราทำออกมาในวันนี้ ชัดเจนว่าการที่ผมทำได้ ห้า ประตูมันยอดเยี่ยมมาก และการรักษาคลีนชีทได้มันเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยม และครบเครื่องของทีม เคลเลเฮอร์ได้ลงเล่นเป็นเกมที่สองเนื่องจากอลีสซง เบ็คเกอร์ต้องบินตรงไปสเปน หลังจากเพิ่งลงเล่นในช่วงเช้าวันศุกร์ และนักเตะวัย ยี่สิบสอง ปีแสดงปฏิกิริยาตอบสนองได้เป็นอย่างดี ในการป้องกันลูกยิงของอิสไมลาซาท้ายเกม ทำให้ทีมเก็บคลีนชีทได้ในเกมนี้ เขากล่าวว่าแน่นอนว่ามันไม่ง่าย แต่การเล่นกับทีมอย่างลิเวอร์พูลที่ส่วนใหญ่ของเกมเราครองเกมได้เหนือกว่า ผมไม่ต้องทำอะไรมากนัก แต่เมื่อผมถูกเรียกใช้งาน มันจะเป็นช่วงเวลาที่สำคัญที่สุด โชคดีมากวันนี้ผมสามารถเซฟได้และเก็บคลีนชีท ตอนนี้ลิเวอร์พูลไม่แพ้ สิบแปด เกมติดต่อกันในลีกตามหลังเชลซีหนึ่งแต้ม และเคลเลเฮอร์ชี้ว่านักเตะในห้องแต่งตัวมีความมุ่งมั่นจะท้าทายความสำเร็จ โดยเฉพาะในลีกอย่างที่พวกเขาทำได้ในฤดูกาล สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ แน่นอนที่สุดสมาธิที่มีอยู่ในการคว้าแชมป์ลีก นั่นคือทุกอย่างที่เราอยากจะทำ เจ้าของเสื้อเบอร์ หกสิบสอง กล่าวเสริม ทุกเกมที่เราลงเล่น เราพยายามจะเก็บชัยชนะ และทำให้ดีที่สุด โชคดีมากที่เรากำลังอยู่ในทิศทางที่เหมาะสมในเวลานี้ ก่อนอื่นขอขอบคุณเว็บไซต์กีฬา รับข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ สามารถแอดเพื่อนได้ที่ใต้คลิปครับ หากชอบใจคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ